สุดท้ายนะครับ ถึงแม้จะยังขาดบางเขตเนื่องจากเขตเลือกตั้งอะไรยังไม่ชัดเจนแต่ว่า เมื่อวันที่ 17 ที่จะมาถึงนี้จะเป็นวันที่เราเปิดตัวครบทั้ง 400 เขต ขณะนี้ตัวผู้สมัครมีครบแล้วล่ะแต่ว่ารอให้มันชัดเจนเพื่อจะสามารถจัดแบ่งเขตให้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ วันนี้ทั้ง 11 คนเป็นผู้สมัครซึ่ง เราได้คัดเลือกแล้วว่าเขามีศักยภาพและความสามารถในการที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพรรคกับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้ง และท่านเหล่านี้เป็นนักต่อสู้กองหน้าของพรรคเพื่อไทยในการที่จะไปนำเอาชัยชนะกลับมาเพื่อให้เราบรรลุเป้าการแลนสไลด์310 เสียงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น310 เสียงบวกๆนะครับ ผมขอเปิดตัวเลยในครั้งแรกก็เป็นภาคเหนือครับจำนวน1คน จังหวัดตากนายเทิดเกียรติชินสรนันท์ครับเชิญครับ ภาคอีสานจำนวน5คน จังหวัดอุดรธานีครับ1นายสลาวุธเพชรพนมพรครับ2นางหทัยรัตน์เพชรพนมพรครับ3นายแพทย์ภานุพรวัฒนา4นายวัชรพลขาวขำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ1คนคือนายชัชวาลพรอมรธรรมครับ ภาคกลางจำนวน4คน สระบุรี1นางสาวขานิฐานวันเทียมประเสริฐครับ สมุทรปราการ3ท่าน1นายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัย2นายนิธิพลบุญเพชร3นางสลินทิพย์สุขวัฒน์กทมจำนวน1คนฮะนายอัครรัตน์นิติพล ก็รวมแล้วทั้งสิ้น11ท่านนะครับ ก็ เหลืออีกจำนวนหนึ่ง ก็จะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายในวันที่17ซึ่งเราจะเปิดตัวทั้งหมด400เขตทั้ง400ท่านจะมาพบกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะในการแถลงข่าววันนี้เรายังได้รับเกียรติจากนายวราวุธ ยันเจริญเป็นรองประธานคณะกรรมการประสานงานด้านพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายรูป
ขออนุญาตกล้องกลางครับ มองกล้องกลางนี้นะครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ
สูตรต้องลงข้างล่างไหม
ค่ะและเรียนเชิญด้านล่างเลยค่ะ
ครับเราต้องลงไหม
ส่วนหนึ่งของเราอยู่ข้างบน
ขึ้นข้างบนเลยค่ะมาน้องอ้อขึ้นข้างบนได้เห็นแน่นอน ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ โอเค
พี่ขโมยเดินหน้าให้ติดเก้าอี้นะครับโอเค
ยิ้มยิ้มหน่อยชนะแล้ว ทำมา2-3 หมื่น
ขยับหน่อย
ขออนุญาตกล้องกลางนะครับทุกคน กล้องนี้นะครับ
มือถือได้แล้วขอ
พร้อมนะครับ1 2 3ครับ
ถ้าถ่ายเสร็จแล้วขอลงได้ไหมครับมือถือ
มือถือด้านหน้าลงหน่อยครับ พร้อมนะครับ1 2 3ครับ
ค้างไว้เลยนะครับค้างไว้เลยค้าง
ค้างเลยครับค้างเลยครับ